ขณะที่โลกกำลังเฝ้าดูการขึ้นสู่อำนาจของนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น คุณคิดหรือไม่ว่าความสำเร็จของเธออาจมาจากการสนับสนุนที่เงียบสงบในครอบครัว แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น มาดูกันว่าดูเหมือนว่าภรรยาที่กลายเป็นผู้นำประเทศจะได้สามีพรางตัว ที่พร้อมจะทำหน้าที่ครัวเรือน เพื่อให้เธอเดินหน้าต่อไปได้อย่างเต็มที่ ในข่าวที่กำลังเป็นกระแสทั่วญี่ปุ่น อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนายทาคุ ยามาโมโตะ ซึ่งเป็นสามีของนางซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศ ได้ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่า เขาต้องการเป็นสามีพรางตัว ที่จะคอยสนับสนุนภรรยาด้วยการทำอาหารและอยู่เบื้องหลังเพื่อไม่ให้ตัวตนของเขากลายเป็นอุปสรรคต่อวิสัยทัศน์ทางการเมืองของเธอ สื่อญี่ปุ่นหลายแหล่งรายงานคำพูดของนายยามาโมโตะอดีตสสที่เป็นคู่ชีวิตของนางทาคาอิจิ โดยเขาเปิดเผย หลังจากที่เธอได้ตำแหน่งนายกได้เพียงวันเดียว หลังจากการจัดตั้งรัฐบาลผสมที่เกิดขึ้นในนาทีสุดท้ายเขาบอกว่าเขาจะหลีกเลี่ยงการออกสู่สาธารณะ และมุ่งเน้นไปที่การดูแลเรื่องครัวเรือนแทน เพื่อให้ภรรยาสามารถทำงานได้อย่างเต็มกำลัง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพดูนะครับการที่สามีเลือกที่จะอยู่เบื้อง หลังแทนที่จะแชร์สปอตไลท์นั้น อาจเป็นการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมญี่ปุ่น ที่แตกต่างจากตะวันตกซึ่งมักเน้นความเป็นส่วนตัวในครอบครัวมากกว่าสถานีโทรทัศน์ฟุกอีรายงานว่านายยามาโมโตะกล่าว เมื่อวันอังคารว่า ไม่เหมือนกับในโลกตะวันตกมันจะดีกว่าหากคู่ชีวิตอยู่ให้พ้นจากสายตา เขาเน้นย้ำว่าสำคัญมากที่นางทาคาอิจิ ซึ่งเพิ่งชนะการเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตย LDP เมื่อเดือนนี้จะได้ทำงานร่วมกับรัฐบาลผสมเพื่อนำวิสัยทัศน์ของเธอ เอาไปสู่ความสำเร็จในฐานะนายกรัฐมนตรี และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปเขายังกล่าว ตามรายงานจากหนังสือพิมพ์อาซาฮี ฟูจิทีวี และสื่ออื่นๆว่า ผมต้องการให้การสนับสนุนที่มั่นคงในฐานะสามีพรางตัว เพื่อให้มั่นใจว่าการมีอยู่ของผมจะไม่กลายเป็นอุปสรรคต่อสิ่งนั้น โดยเขาใช้ประสบการณ์ทางการเมืองของตัวเองมาช่วยเหลือภรรยาและยังบอกด้วยว่าตัวเองทำอาหารเก่ง จึงพร้อมจะเตรียมอาหารให้เธอด้วย สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องราวนี้บอกก่อนนะครับว่าคู่รักนี้ มีประวัติที่ซับซ้อนมากหน่อยนะพวกเขาแต่งงานกันครั้งแรกในปี 2004 ก่อนที่จะหย่าร้างในปี 2017 เนื่องจากความแตกต่างทางทัศนคติทางการเมือง แต่แล้วก็ได้กลับมารวมกันอีกครั้งในปี 2021 หลังจากที่นายยามาโมโตะให้การสนับสนุนนางทาคาอิจิ ในการลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค LDP ในปีนั้น แม้อีกไม่นานหลังจากนั้น เขาจะพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร แต่เขาก็ยังยืนยันว่าต้องการนำความรู้ทางการเมืองมาช่วยภรรยาและชื่นชอบที่จะทำหน้าที่ครัวเรือนเพื่อสนับสนุนเธอ ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในอาคารที่พักสำหรับสมาชิกสภาในกรุงโตเกียว ซึ่งเป็นสถานที่ที่สะดวกสบายสำหรับนักการเมืองระดับสูง และมีรายงานว่านางทาคาอิจิเองก็คอยดูแลนายยามาโมโตะด้วยอย่างดี หลังจากที่เขาต้องเผชิญกับสุขภาพที่ไม่ดีเช่นอาการเส้นเลือดในสมองตีบ และการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากในปีนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่สมดุลและเอื้อเฟื้อต่อกันในชีวิตส่วนตัวแม้จะมีบทบาทที่แตกต่างกันในสายตาสาธารณะ แต่ตอนนี้มาถึงจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกันได้ในการสมรสครั้งแรก นางทาคาอิจิเลือกใช้นามสกุลของสามีตามธรรมเนียม แต่ในการแต่งงานครั้งที่สองนายยามาโมโตะกลับเป็นผู้ใช้นามสกุล ทาคาอิจิ แทนซึ่งสะท้อนถึงจุดยืนทางการเมืองของนางทาคาอิจิที่ต่อต้านกฎหมายศตวรรษที่ 19 ที่บังคับให้คู่สามีภรรยาต้องใช้นามสกุลเดียวกันโดยปกติแล้วมักส่งผลให้ภรรยาต้องเปลี่ยนไปใช้นามสกุลสามีเป็นหลักนี้อาจเป็นตัวอย่างที่ดีของการท้าทายขนบธรรมเนียมเก่าๆในสังคมญี่ปุ่นที่ยังคงยึดติดกับบทบาทเพศแบบดั้งเดิมเช่นเดียวกับที่สามีเลือก ก็ที่จะอยู่เบื้องหลังเพื่อสนับสนุนภรรยาในตำแหน่งผู้นำ คุณคิดว่าการที่สามีเลือกเป็นพรางตัวแบบนี้เป็นการแสดงความก้าวหน้าในการแบ่งบทบาทเพศหรือกลับเป็นการยอมรับระบบที่มีปัญหาและกฎหมายเรื่องนามสกุลที่บังคับให้คนใดคนหนึ่งต้องเปลี่ยนชื่อนั้นควรได้รับการแก้ไขหรือไม่ในยุคนี้ บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิครับคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการเลือกที่ภาคภูมิของนายยามาโมโตะและมันอาจจุดประกายให้ความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับความสมดุลระหว่างชีวิตครอบครัวกับการเมืองได้หรือเปล่า